ยภูมิ
ไม่ไกล ถ้ามาเส้นนี้บ่ไกล แต่มันคาปะอันรถอ้อยหลายแม่นบ่
แม่นจ้า มันมีอีกเส้นทางบ่ มีอีกเส้นไหมอะ
ถ้าอีกเส้นก็ไปมันจา
ไม่ ผมกลับเมืองพลเลยแม่
เมืองพลไปทางนี้
ก็ไปทางนี้ไง มันจา ทางไปโคกโพธิ์ชัยอะครับ โคกโพธิ์ชัย มันจา มันจาเสร็จก็
ไม่ ถ้าไปเมืองพล
ชนบทใช่ไหม
โอ้ ถ้าไปเมืองพลไปบ้านลาด ลาดใหญ่นี่เฮงฮอด เอ้ย ไม่ใช่ มันจะมี
แวงน้อย ไปทางแวงน้อย อะไรนะครับ
ใช่ ใช่ คอนสวรรค์ แล้วก็
ใช่ครับ
ผ่านบัวเพวัง ผ่านบ้านบัวเพวังไปหั่นนะ
คอนสวรรค์แล้วก็เลี้ยวไปทางแวงน้อยอะครับ ใช่
ไปทางนี้ อย่ามาทางนี้มันไกลนะคะ
อ๋อ ถ้าเมืองพล
ถ้าเมืองพลน่ะมันไกล
เออ ใช่ ต้องไปทางนั้น แต่ถ้าบ้านไผ่
ถ้าทางนี้มันไม่
ค่อยไปมันจา
ไปทางนี้นะใกล้
GPS มาเลย
อุ๊ย ค่ะ ป้า GPS มันพาไปผัว
มี
แม่ไปทะลุ
มีภูเขา
ไร่อ้อย
ตลอดทางเลยอะ ใช่ไหม
ถ้ามาไม่ต้อง GPS มาทางนี้เลยค่ะ
อ๋อ เขามาจากทางหนองเรือไง
ครับ
หนองเรือมันไกล
เพราะว่าเขามาจากในเมืองไง
มันไกล
มาทำซุป เอ้ย ทำเกาเหลาให้เขา
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดอยู่จ้า
เนี่ยติดแม่ค้าแล้วเดี๋ยวจะมาบ่อย
ติด ไม่ได้ดูคลิปติดเนี่ยคือติด
ๆ เดี๋ยวจะไป F
บัดเพิ่นเงิน บัดเพิ่นเบิ่งแล้ว เพิ่นคือบ่ติดซะนะ
F
เออ
นี่เขารู้แต่หนูไม่รู้
อ๋อเหรอ ทำไมไม่รู้ เป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้พี่สาว
อ๋อเหรอ
อันนี้
อ๋อ
อันนี้แม่แถว อันนี้น้องสาว
อ๋อ
นี่เพิ่ง อันนี้เพิ่งสึกเราก็มาร้านแม่เลย
สึกเมื่อเช้า
อ๋อ สึกเมื่อเช้า
สึกเมื่อเช้าก็มานี่
ผมยังไม่ปลง
เออน่ะ
สึกเมื่อเช้า
ฟ้าวมาเลยเป็นบอ
ใช่ครับ คิดถึงแม่แบบ
ตั้งแต่มัน
ใจจะขาด
มา
แสดงว่าตอนบวชไม่ได้ทานของคุณแม่ไง
ใช่
ก็เลยคิดถึง
มาแต่ก่อนนั้น
เออ มาก่อนนั้น
ก็เลยว่าสงสัยเคยมารู้
อือหือ
มาแล้ว
ก็บ่ต้องฟ้าวค่ะ นั่งเป็นหมู่กันไป กินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบ่อยากให้ FC ออกร้านไง
เพราะว่ายังไม่มีแขกใช่ไหม
จ้า ถ้า